ลับทำคลิปให้ปังต้องทำยังไงคะพี่อาร์ก็เลยจะเอาเคล็ดลับที่ใช้แล้วสำเร็จมาฝากทุกคนกัน เหตุเกิดจากการที่ได้โทรศัพท์คุยกับรุ่นน้องค่ะ น้องบอกว่าพี่อาร์ยุ่งมากเลยแล้วพี่อาร์เอาเวลาที่ไหนมาทำคลิปเอาเวลาที่ไหนมาคิดคอนเทนต์ก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่ได้ดูค่ะ มาเริ่มด้วยการทำคลิป สิบ ต่อ หนึ่ง กันเลย นั่นก็คือการทำคลิป สิบ คลิปอาจจะมีแค่ หนึ่ง คลิปเท่านั้นที่แบบไปได้ไกลกว่าเพื่อน และ mindset ที่จะต้องปรับก่อนการทำคลิปก็คือ อย่าได้ไปแคร์ยอดวิวค่ะ ถ้าแคร์ยอดวิวเมื่อไหร่ เราจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปทันที แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราก็ถ่าย footage เก็บไว้เยอะๆ จะสังเกตเห็นว่าเรื่องของพี่อาร์เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปเลย แต่มันจะเป็นมุมมองแล้วก็เป็น mindset ของเรา ไม่ว่าจะเป็นมุมมองในการทำงานการใช้ชีวิตหรือว่ามุมมองด้านครอบครัว หรือมุมมองต่างๆ ที่เรามีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเวลาที่เราจะเลือกทำคลิปอะทุกคนเราไม่มีเวลากำหนดแน่นอนถ้าจังหวะได้คือเราก็จะถ่ายเลยค่ะ แต่เวลาตัดคลิปของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงค่ำๆหลังเลิกงาน แล้วเวลาลงคลิปของเราก็จะเป็นช่วงแบบแปดโมงเช้าหรือว่าสี่ทุ่มถ้ายุ่งมากเราก็จะตัดไว้ล่วงหน้านะ แล้วถ้าเห็นอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับผู้ติดตามหรือว่าคนที่กำลังดูเราอยู่ เราก็จะเอา trick นั้นมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปัน แล้วก็ต้องบอกว่าช่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัดเองทั้งหมดพากย์เองทั้งหมดค่ะ ผู้ช่วยถ่ายคลิปก็อาจจะมีแฟนบ้างนะคะ น้องๆทีมงานบ้าง คือถ้าไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขยังไง เป็นกำลังใจให้นะ